ห้วยน้ำหอมวิทยาคารสารศึกษา
ต่อมาความต้องการของผู้บริโภคและความ ความต้องการผลิตเปลี่ยนแปลงไปเช่นอะไร สภาพดินฟ้าอากาศเปลี่ยนแปลงไปการผลิตข้าว ในประเทศลดลง ผู้บริโภคคาดว่าทำไม ราคาข้าวมันจะต้องสูงขึ้นแน่นอนก็ทำไม กักตุนไว้ส่วนพ่อค้า ส่วนพ่อค้าเนี่ย ก็รู้ว่าอุปทานข้าวอ่ะน้อยเพราะทำไมเขาไม่อยากเอาออกมาขายและพวกชาวนาอะไรเงี้ย คนก็ต้องการซื้อเพิ่มแต่ว่าก็พยายามกักตุนข้าวเพื่อหวังผลกำไร พ่อค้าคนกะพ่อค้าเขาก็ต้องแบบจะกักตุนข้าวใช่ไหมแต่ว่าประชา แบบชาวนาก็ไม่อยากเอาไปขายก็แบบเขาก็จะเก็งราคาเขาแบบอาจจะเก็บไว้เป็นข้าวปลูกในปีหน้าเพื่อแบบไม่ต้องมาลงทุนสูงอีกอ่ะ มา มาดูอันนี้ทำไมสภาพดินฟ้าอากาศไม่เหมาะสมประชาชนต้องการเก็บข้าวไว้เพราะเกรงว่าจะขาดแคลนทำให้ราคาดุลยภาพ ของข้าวเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเกวียนละเท่าไหร่
หมื่นเจ็ด
ไปเป็นเกวียนละเท่าไหร่
สองหมื่น
และปริมาณการซื้อขายจากเดิมเท่าไหร่
หกตันหกพันตัน
ต่อไปแล้วก็เป็นเท่าไหร่เพิ่มเป็นเท่าไหร่
เจ็ดพันตัน
เพราะอะไรเพราะอะไรเขาถึงขึ้นราคา
เพราะสภาพอากาศไม่ดี
ใช่แล้วทำไมเพื่อเรียกร้องให้ประชาชนเอาข้าวออกมาขายด้วยใช่ไหมเออ อันนี้อะไรเกิดก่อน
หมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ดกี่ตัน แล้วอะไรเกิดทีหลัง
สองหมื่น เจ็ดเจ็ดพัน
กับอะไร เออเห็นไหมเห็นเส้นมันชิปขึ้นไหม เออ
มีพระใหญ่ศรีสุคตให้จดจำห้วยน้ำหอมวิทยาคารจานชื่อนี้ เด่นนามดีมีพระคุณประจักษ์ล้ำศิษย์และครูล้วนเต็มเปี่ยมในคุณธรรม ร่วมน้อมนำเชิดชูเกียรติสถาบัน ห้วยน้ำหอมวิทยาคารสารศึกษา สร้างปัญญา
ร้อยห้าสิบตัน
ใช่ต่อมาเมื่อทุเรียนผลิตทุเรียนได้เพิ่มขึ้น อุปทานส่วนเกินจึงต้องทำไมมีความต้องการขายเยอะอะเออก็ต้องลดราคาเหลือเหลือกิโลกรัมเท่าไหร่
ลดราคา เจ็ดสิบห้าบาท
และราคาดุลยภาพอยู่ที่เท่าไหร่
สองร้อยตัน
ราคาดุลยภาพอยู่ที่เท่าไหร่ ราคาดุลยภาพอยู่ที่เท่าไหร่
<laughs>
ห้วยน้ำหอมวิทยาคารสารศึกษา
โอ้โห อยู่ที่อะไรบอกเพื่อนไป เออ
ตาบงยังคงยืน ต่างหยิบยื่นกายใจพักเธอศักดิ์ศรี ลูกเขียวเหลืองเน้นวิชาการงานมากโพ ต้นชมโคของโรงเรียนคือทินที่ ให้ร่มเงาให้พิงพักให้มากมี ช่วยชีวีมีคลายร้อนได้ผ่อนคลาย รูปดวงไฟ
หากำไร
เธอศักดิ์ศรีบัวสี
สมมติว่า ไปขายฉันก็อะไรสามหมื่นห้าอย่างเงี้ย แล้วก็กลุ่มเป้าหมาย ลูกค้ารายได้สูงเป็นสินค้าที่มีคุณภาพดีราคาสูงส่วนลูกค้าที่รายได้ต่ำก็เป็นอะไร สินค้าคุณภาพปานกลางแล้วก็ราคาจะต่ำลงมาหน่อย มาอันนี้เป็นสูตรจดสูตร
จดเหรอคะ ไม่ใช่ว่าอย่างไง จดจด
ราคาขายสินค้าเท่ากับต้นทุนทั้งหมดเฉลี่ยต่อหน่
เด่นนามดีมีพระคุณประจักษ์ล้ำ ศิษย์และครูล้วนเต็มเปี่ยมในคุณธรรม ร่วมน้อมนำเชิดชูเกียรติสถาบันเอ่ย ห้วยน้ำหอมวิทยาคารสารศึกษา สร้างปัญญาเยาวชนคนชมชื่น ทั่วอำเภอชุมตาบงยังคงยืน ต่างหยิบยื่นกายใจพักเธอศักดิ์ศรี ลูกเขียวเหลืองเน้นวิชาการงานมากโพ ต้นชมโคของโรงเรียนคือทินที่ ให้ร่มเงาให้พิงพักให้มากมี ช่วยชีวีมีคลายร้อนได้ผ่อนคลาย รูปดวงไฟรายล้อมด้วยบัวสีเหลา